เลย
ไอ้หลงเนี่ย
ผมยินดีช่วยฟรีทุกท่านนะ มาบ้านผมได้เลยบ้านไล่ผี
ยันปลดหนี้ ยันมหาวิทยายันปลดหนี้
นะฮะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องร่ำรวยปลอดภัยสุขภาพดี
มันไม่มีหนี้ นี่
มีความสุขและอายุยืนยาวทุกคนนะครับ อ้าว
ยันมหาเศรษฐี
ขออนุญาตทำพิธีเลย มาพี่เป็นอะไรมาน่ะไหวอะไรมันเนี่ย
ยันปลดหนี้
ปู่ทวด
ค่ะ
เป็นไร หันหลังมา
หมอนรองกระดูกเช้า
พ่อเอาสร้อยมาหรือเปล่า
สร้อยอยู่ที่ไหนอะลูก
สร้อยอยู่ที่ใคร
สร้อยอยู่นี่ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึง มาลูกมา
เอ้าขออนุญาตเอาเท้าวางหลังได้ไหม
จ้ะ
อันนี้ใส่กระโปรงไม่ต้องไปยืดขาข้างหน้าหรอกหนูนะฮะใส่กระโปรงแล้วก็อนุโลมหน่อย ไอ้ที่เรายืดขาก็อยากจะให้ขับออกไปเวลาขับออกไปมันก็ขับไปในอากาศเลยนะพวกคุณใส่พวกผีปีศาจไม่เข้าตัวพ่อแม่พี่น้องหรอกเพราะที่นี่ผมวางฮวงจุ้ยไว้หมดแล้ว บ้าน พุทธคุณทั้งนั้นเลยไหมพระเครื่องทั้งนั้นเลย
มานั่งหน้าทองเลย
นะฮะ ขับไปในอากาศหรือบางทีแล้วแต่
ไม่อยากได้หมดเลยไม่หมดเลย
ผมจะอาราธนาพระพุทธเจ้าองค์แรกสมเด็จองค์ปฐมทำพิธีให้บางทีก็ขับเข้าตัวคนเสกของพวกเรามานั่นแหละ
ถ้าอย่างจังหวะทุกอย่างเนี่ยแนะนำปุ๊บ
ช่วยไม่ได้นะดันเสกมาเองไงจริงหรือเปล่า
ติ๊กเกอร์วางให้เลยนะ ขอความมั่นใจให้
แกล้งเขาใช่ไหม
ก็จะได้ลงได้
มันก็เข้าตัวแล้วแต่เบื้องบนแล้วกันใช่ไหม เป็นมากี่ปีแล้วพี่
ที่ช้าเราเดินไม่ไหวใน3 ปี
3 ปีแล้ว
เยอะก็ผมถึงเล่าแต่ละคลิปแต่ละคลิปของคนได้เลย
เอ้า
ดู โอ้โห
เหยียดขาก็ได้ขาสั้นก็
อ่านว่าไง เอ้าไม่เป็นไร
ถ้าของแท้เนี่ยไม่ต้องให้ใครมาบอกอะไรหรอกเห็นจะๆเลย เหยียบไปเฉยๆก็
เอาไปทำสัก200 นะเนี่ยทำสัก200วัดไหนก็ได้นะ
เจอของ
ค่ะ
ชำระหนี้สงฆ์ไปนะ เอาวัดใกล้บ้านก็ได้วัดไหนก็ได้แล้วแต่ชอบอ่ะ
ติดงูนะ
เอาเดินดูโล่งไหมพี่
งูปลดนี่นะ
อุทิศงูเปรต พญานาคมดแดงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด
ก็มองไม่เห็น
โอ้โห
จี้ตาเลยเอาหันไปทางนู้นถอดแว่นแล้วก็จี้ตาเลย
สุดยอดสุดยอด
มดแดงด้วยเดี๋ยวให้สินแสท่านจดให้นะเอา เนี่ยเราช่วยฟรีหมดเลยนะฮะ นี่ไปเอาไปทำบุญที่วัดนะวัดไหนก็ได้นะ
ผมเท่าไหร่ เอาให้ลง จดให้ผม
เอาดูซิโล่งไหมอธิษฐานหลวงพ่อปานนั่นน่ะลูกอมรุ่นแรกนะ หลวงพ่อปานหลวงปู่ดูอ่ะวัดสแก เอาเดินดู เป็นยังไง
มันยังหนักอย่างนี้
หนักมาก เอา ยื่นดิยื่นเอา ลูบให้ เอา เคาะให้เบาๆ เป็นไง ดีไหม
มันชาหมดเลย
ช้าหมดเลยเป็นอะไรช้า
มันยังชา
เอามาเคาะแรงไม่ได้เมียบอกอย่าให้เคาะแรง
อาจารย์
<laughs> กลัวคนเจ็บเดี๋ยวเมียสั่งไง
คณะหน้าทองสี่
<laughs> เอาเคาะแรงขึ้น
ว่าเดี๋ยวไปมาเดี๋ยว
เอา
แต่ถ้าอาจารย์สอนผม
เป็นไง
ได้เงินนะ จะได้
ขึ้นไหม
ช่างมัน
ยัง
เอา
ลงขาไหมล่ะ
เก็บเลย
เนี่ยลงแต่เนี่ย
เอาว่ามาขาหน่อย
แล้วก็พอ
นี่ฝืนคำสั่งเมียผมแล้วเนี่ย
มาเอา
อ้าวดูไหม ไปเลย
ยันครูแล้วก็ยันหน้าทอง
อ้าวเดินดู
แล้วมันสองนัดเลย
ง่ายๆเอาแค่ค่อยชั่วพอแล้ว อย่าเอาให้หายหมดต้องไปทำบุญด้วยเข้าใจไหมหันหลังไป
อันนี้
ยืน0 ถึง 100โล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว0 ถึง 100เราโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
แม่50
50ก็ดี มันจะไปทำ
แทนก็ยกไป
ค่อยๆทำนะไปทำบุญก่อนนะแล้ววันหลังค่อยมาซ้ำใหม่นะฮะนี่ไปขอองค์นี้ด้วย เอาสร้อยมาก่อนสร้อยมา ขอพรพ่อร่ำรวยนี่เสร็จแล้วยืนก็ได้นะ หรือนั่งก็ได้แล้วแต่ชอบขอพรพ่อร่ำรวยท่านให้ช่วยอีกแรงหนึ่ง
มันหมัดหมดเป็นหมัดกัญชา
บอกขอแก้บนด้วยบอกขอแก้บนด้วย หันหลังมาอีกทีหนึ่งซ้ำอีกทีหนึ่ง เดินดูเป็นยังไง
มันคือ
นะ
กี่คน
มันล็อกที่หัวเข่าเนี่ย
มันหลังเหลืองมันโล่งยังอ่ะ
หลังนะเบาเนี่ย
เบาแล้วก็ดีแล้ว
มันล็อกหัวเข่า
เดี๋ยวค่อยๆทำบุญมา ผมหัวให้ ค่อยๆไปทำบุญก่อนนะแล้วค่อยมาใหม่นะมันลงมาข้างล่างเรื่อยๆก็ดีแล้ว
วาง
เอาหันหลังมา อ่ะเดี๋ยวดู น้ำมนต์ที่พอจะโล่งขึ้นไหม ถ้าพอจะโล่งขึ้นแล้วก็โอเคแล้ว เป็นไง
จ้ะ
ดีไหม
เนี่ยมันเป็นแค่ตรงนี้ลงมาแล้ว
ลงมาแล้วก็ดีแล้ว นะมาหลังมาใหม่นะ
จ้ะ
แบ่งๆไป
ค่อยๆไป
โชคดีนะ
จ้ะ
จ้ะเอาไป